สามพัน Subscribe และเนื่องในโอกาสฉลอง สามพัน sub นะครับผม ผมเลยจะมาทำ Q&A ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเรารีบไปตอบคำถาม Q&A ก่อนที่ผมจะง่วงแล้วก็หลับไปกันดีกว่า ผู้อายุเท่าไหร่ใครว่าผู้อ๋อนั่นหมายถึงผมแน่ๆเลย ผมมีอายุประมาณ สิบเจ็ด ปีหรือเอาง่ายๆคือม .ห้า นั่นเอง พี่อยู่บ้านดีไหม เออผมอยู่ในห้องทั้งวัน ร้อนนิดหน่อย แต่ก็พอใช้ได้ ไม่ไม่หนาวมาก พี่ชอบเล่นเกมอะไร ผมชอบเล่นเกม Minecraft และก็ Roblox เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อเกมอื่นแล้ว และคอมก็ไม่แรงเพราะจะเล่นเกมอื่นด้วย ทำไมพี่ถึงเล่น Roblox และเล่นมานานเท่าไหร่แล้ว ผมเริ่มสร้างรหัส Roblox เอ่อ เท่าที่จำได้น่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ก็ หก ปีที่แล้วนี่แหละ แล้วรหัสมันก็ยังเป็นชื่ออีเมลอีกต่างหาก เพราะว่าตั้งชื่ออะไรไม่เป็น และผมน่าจะไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับรหัส Roblox มั้ง จน เอ่อ จนรหัสไม่สามารถเข้าได้ <laughs> เดี๋ยวนะ คุณคุณนะ เขาเขาคนนี้กลับมาอีกแล้วเหรอ ศูนย์อย่าเพิ่งปิดคลิปก่อน รอเมนสุดท้ายก่อน นี่แหละเมนสุดท้ายมันมีสามคอมเมนต์ ultraman ตัวไหนน่าสงสารที่สุดครับ ถ้าตัวที่น่าสงสารที่สุดผมว่าน่าจะเป็นพี่แจ๊บอะพี่แจ๊บน่าจะเป็นคนที่น่าสงสารสุด ตั้งแต่เจอแสงสว่างเข้าไปทิ้งเมียเลยทิ้งเมีย ใช่คุณเพิ่งเล่นมุกนี้ซ้ำไปเมื่อกี้นี้ โอ้โห นี่อยู่ก็เป็นผู้ชายสแตนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเราตัดสินได้ไหมว่าใครแข็งแกร่งกว่า แน่นอน ผมตัดสินได้เลยว่า ultraman โนอาแข็งแกร่งกว่าแน่นอน พี่ชอบนักแสดงคนไหนมากที่สุดในเรื่อง ultraman ครับ ผมชอบคนที่เขาแสดงเป็นไอฮารุกิใน ultraman แซดอะเขาดูแบบ ดูเจ๋งดีอะและบทมันก็ดีมากด้วย ผมรอดู ultraman แซดทุกตอนเลยหายใจยังไงครับ ให้เราทำการหายใจเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ให้ตะโกนออกมาว่า พี่คิดว่าขอมคืออะไร ผมคิดว่าขอมคืออะไรสักอย่างอารยธรรมโบราณหรืออะไรนี่แหละที่ผมเคยได้ยินมา แต่ส่วนใหญ่ขอมที่ผมใช้มันก็คือขอมดำดินน่ะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอีกแล้วอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบข้อนี้ว่ายังไงดีปกติพี่แมวชอบใช้ชีวิตแบบไหนครับ พี่แมวไหนอ่ะ พี่แมว อ๋อ พี่แมวเจมใช่ไหม เจมก็ ส่วนใหญ่เจมก็จะเป็นเพื่อนในจินตนาการผมนั่นแหละ ถ้าให้หน้าตาของเขาออกมาก็เขาจะหน้าตาไปอย่างนี้ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในห้องผม ก็อาจจะกวนตอนผมเล่นเกมนิดหน่อยก็แค่นั้นแหละ พี่ก็มีคนที่แอบชอบไหมครับ เฮ้อคิดยังไงกับสังคมปัจจุบันครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกกับสังคมปัจจุบัน พี่ชอบมีมอะไรบ้าง น่าจะเป็นไอ้มีมระเบิดอะมีมระเบิดที่ผมชอบเอาไปใส่ในคลิปเพราะว่ามัน พี่ชอบดูโจโจ้ไหมคืออย่าว่าแต่ผมดูเลยคือ คนมันเอามาทำมีมกันเยอะมากเลยแบบ มีมมันเยอะจนผมคิดว่าไม่ต้องไปดูในเรื่องโจโจ้ดูแค่มีมผมก็ดู spoil จนหมดตูดอยู่แล้วอะ โนอาเกิดจากอะไรครับถ้าหมายถึง ultraman โนอาอาจจะเป็นแบบบิ๊กแบงก็ได้นะแบบที่ในเรื่องเขาเขียนไว้แต่ถ้ามาถึงโนอาแบบ ใน minecraft นะโนอาที่เป็นเออหมาของผม อ๋ออันนั้นก็ จริงๆแล้วร่างจริงๆโนอาเขาเป็นพืชเอ่อต้นไม้ที่ผมเอามาจากโรงเรียนนั่นแหละมันเป็นกิจกรรมต้นไม้อะแต่ว่าที่ปลูกมันไม่พอผมเลยเอาต้นไม้กลับบ้านมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าโนอาทำไม ultraman ที่กาถึงมีอายุเยอะครับผมก็ไม่รู้ พี่ใช้ชีวิตแบบไหนครับอ๋อผม นอน ผมกิน ผมเล่นผมเรียน แล้วก็นอนมันก็จะวนซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆในรูปที่พี่โพสต์คนที่อยู่ข้างหลังคือใครครับอ๋อ รูปที่ผมโพสต์ใช่ไหม นั่นแหละเจมส์ <laughs> อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่ ครอบครัว จบแล้วยังเลยจบจบเพียงเท่านี้จบรายการแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำถามในวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วบาย